น้ำพระทัยเปี่ยมล้ำจำนงเจต หวังทำลงประเทศสมัครสมาน เป็นนักรบหาญกล้ามาเนิ่นนาน พระทรงงานเพื่อชาติองอาจครัน ด้วยเดชะปรเมศวร์วิเศษศรี ปัญหามีทรงแก้ไขได้สุขสันต์ ทรงเน้นราษฎร์ร่มเย็นเป็นสำคัญ พระทรงเป็นมิ่งขวัญของชาวไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ ข้าพุทธเจ้าคณะกรรมการชุมชนแม่สอดวิลล่า